ทีนี้ขออนุญาตมาที่อาจารย์รักค่ะว่า แล้วระหว่างเด็กเล็กๆเด็กโตๆเด็กเล็กเลยอนุบาลหรือยังไม่เข้าอนุบาลนะคะกับเด็กประถมมัธยมเนี่ยการที่เราจะเข้าไปดูแลจิตใจเขาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงไหมคะกับช่วงวัยของเด็กคือบางทีบางคนบอกว่าอุ้ยเด็กเล็กๆยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์มองยังไงคะ
ในเรื่องของความสูญเสียการตายการแยกจากเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตของมนุษย์อันนี้เราต้องเจอกันอยู่แล้วแต่ถ้าจะบอกว่า ถ้ามันเกิดในเด็กเด็กเขายังไม่รู้เรื่องเขาคงไม่รู้สึกอะไรหรอกอันนั้นเข้าใจผิดแล้วค่ะจริงๆแล้วเด็กๆโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะเด็กทารกเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นการสูญเสียของคนที่ไม่ได้คุ้นชินกับตัวเขานะคะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ นะคะแต่ถ้าเป็นกรณีของผู้เลี้ยงดูที่เขาสร้างที่คุณหมอแจ้ง พูดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้กล่าวถึงในเรื่องของ attachment คือคนที่สนิทคุ้นเคยกับเขาที่เคยให้ข้าวเขาดูแลเขาโอบกอดนอนกับเขานะคะโอบกอดเขาอันนี้ค่ะตั้งแต่เล็กเลยเนี่ยซึ่งทารกเนี่ยเขาจะสร้างความคุ้นชินถ้าเป็นบุคคลเหล่านี้แล้วมีการแยกจาก เอาแค่แยกจากปกตินะคะยังไม่ต้องเสียชีวิตเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แน่นอนกับทารกนะคะเรื่องการใช้ชีวิตของเขาการดำเนินชีวิตเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าเด็กมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็จะ บางคนจะบอกว่าร้องกวนงองแงนะอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนที่พอจะคุ้นชินกับกิจวัตรของเด็ก แล้วพอจะที่เข้ามาแทนที่ บุคคลที่สูญเสียคนนั้นไปได้นะคะก็จะช่วยเยียวยาได้อันนี้อาจารย์เราพูดถึงเด็กทารกที่พวกเราชอบบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนะคะจริงๆเขารู้นะคะเขารู้เรื่องแล้วเขาก็จำ memory ไว้ ในมุมคิดของเขานะคะ ถ้าเป็นเด็กที่เป็นวัยอนุบาลนะคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าคนที่สูญเสียคนที่จากไปตรงนี้คือคนใกล้ชิดก็กระทบเขาเหมือนเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้คุ้นเคยมากนักเช่นเป็นญาติแต่เป็นญาติห่างไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นคนในบ้านเนี่ย เริ่มมีผลกระทบชัดเจนแน่นอน กับตัวของเด็กและด้วยตามพัฒนาการของเขาในช่วงวัยเด็กตอนต้นเนี่ยเขาจะมีเรื่องของจินตนาการ ความเป็นจินตนาการจะบวกกับโลกของความเป็นจริงบางทีเด็กกลุ่มนี้อาจจะมีผลกระทบมากกว่าพอเขารวมถึงจินตนาการเขายังไม่เข้าใจ เด็กบางคนยังไม่เข้าใจว่าความตายคืออะไรที่ชัดเจนแต่เด็กบางคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าความตายคืออะไรและเริ่มคิด ระแวงต่อยอดไปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เขาเกิดอาการตื่นกลัวแล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ปลอดภัยมากขึ้นมากกว่าเด็ก คนอื่นด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับวัยเด็กตอนต้นนะคะถ้าเป็นเด็กประถมขึ้นไปด้วยพัฒนาการของเด็กประถมเนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องความตาย คือสิ่งที่มัน เกิดขึ้นแล้วจะไม่มีการกลับมาอีกคนที่ตายคือคนที่จบจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่เด็กตอนต้นเนี่ยยังมีความคิดว่าอาจจะฟื้นขึ้นมาได้อีกนะด้วยความจินตนาการของเขานะคะแต่วัยเด็กตอนปลายเนี่ยเขามีความเข้าใจแล้วแหละ นะคะเขามีความเข้าใจแล้ว ความสูญเสียเขาจะรู้สึกเศร้า มากกว่าล่ะแล้วก็เศร้ามากกว่าเพราะเข้าใจจริงๆว่าการจากลาครั้งนี้คือเราจะไม่สามารถเจอคนนี้อีกแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่า ด้วยธรรมชาติของวัยของเด็กตรงนี้ค่ะมันก็เลย อย่าผู้ใหญ่อย่าคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวเขาลืมเดี๋ยวเขาก็กลับเดี๋ยวเขาก็กลับมาปกติได้ไม่ใช่บางคนมันคือความตื่นกลัวที่มันติดตัวไปจนโต มีความคิดเรื่องการตายมีความคิดเรื่องหวาดระแวงเรื่องการเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา ก็เป็นไปได้อะค่ะถ้ามองในเชิงพัฒนาการเพราะฉะนั้นทุกช่วงวัยเลยค่ะถ้า จะมองว่าเอฟเฟกต์ของการสูญเสียเนี่ยมันกระทบกับตัวเขามากเท่าไหร่อาจจะมองได้อย่างหนึ่งก็คือว่าสัมพันธภาพระหว่างเขากับคนที่จากไปอะนะคะสัมพันธภาพระหว่างเขากับคนที่จากไปยิ่งใกล้ชิดยิ่งส่งผลกระทบมาก นะคะ ถ้าเป็นเพียงแค่ อย่างเด็กบางคนคุ้นชินแค่กลับมาเล่นแค่ในบางช่วงของวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนที่ เวลานอนต้องคนนี้เท่านั้นที่พานอนเนี่ยอันนี้กระทบมากแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเด็กทุกๆวัยเลยนะคะต่อให้เราจะมองว่าเขายังเล็กมากอยู่เท่าไหร่จริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะรับรู้ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้
ติดตามสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ที่เพจ Facebook บริหารชีวิตด้วยจิตวิทยา และเว็บไซต์ Smarter Life by Psychology อย่าลืม subscribe YouTube Channel Psy Talk by Faculty of Psychology จุฬาด้วยนะคะ